เวลาไปทำงานใช่ไหมคะเพื่อนก็จะทักว่าทำไมหน้าคล้ำจังเลยอะคล้ำนี่กับแบบคนโดนของ ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเป็นคนที่ทำงานทำงานทำงานค่ะนะคะแล้วก็ทำงานอย่างเดียวเลยจนไม่มีเวลาดูแลตัวเองและทีเนี้ยไหนที่เราทำงานเนี่ยมันทำให้เราพักผ่อนน้อยนอนน้อยด้วยค่ะสาเหตุที่มันตามมาคือความหมองคล้ำริ้วรอยมันคือแบบต้องบอกว่ามันคล้ำมากจนแบบไม่อยากหน้าสดออกจากบ้านเลยอะรู้สึกแบบไม่มีความมั่นใจขาดความมั่นใจมากๆเลยเวลาไปทำงานใช่ไหมคะเพื่อนก็จะทักว่าเฮ้ยทำไมหน้าคล้ำจังเลยอะคือทำไมแบบดูหมองมากอะคล้ำนี่กับแบบคนโดนของ ต้องบอกว่าเพื่อนที่ทำงานเป็นคนแนะนำค่ะรู้สึกว่าเออหน้าเขามีความแบบขาวสว่างกระจ่างใสแล้วรู้สึกว่าริ้วรอยเขาไม่ค่อยมีจริงๆอะแล้วเราก็แบบแบรนด์เนี้ยเคยได้ยินอยู่แล้วแล้วก็เขามีความเด่นมากเลยในเรื่องของความหน้าเด็กก็เลยรีบสั่งมาใช้ตามเลยค่ะสั่งมากระปุกแรกนะมันเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยนะรู้สึกได้เลยว่าผิวหน้ามันมีความแบบเต่งตึงมากขึ้นมีความสว่างกระจ่างใสมากขึ้นคือรู้สึกว่าทำไมฉันไม่เจอผลิตภัณฑ์ครีมเนี้ยตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วก็ตั้งแต่ใช้มารู้สึกแบบดีมากๆรู้สึกตอนนี้เปลี่ยนชีวิตไปเลยค่ะ ต้องบอกเลยว่าจากที่เมื่อก่อนเนี่ยโดนทักตลอดเลยนะคะว่าหน้าโทรมจังเลยป่วยหรือเปล่าโดนของหรือเปล่าด้วยความหมองคล้ำที่มันอยู่บนหน้าเราเนาะเดี๋ยวนี้คือแบบรู้สึกโอเคมากมั่นใจมากเพราะว่าขนาดเราหน้าสดอะเพื่อนที่ทำงานกลับมาถามเราพี่โมใช้รองพื้นอะไรฉันก็สะบัดบ๊อบเลยจ้ะและตอบสั้นๆไปว่าใช้นิสิตครีมเกลือชมพูต้องบอกว่าตอนนี้กลับมามีความมั่นใจมากขึ้นแล้วก็ตอนนี้ไม่ต้องพูดถึงนะงานเพียบค่ะ ใช้มาได้จะสองปีแล้วค่ะก็ต้องบอกว่าตั้งแต่ใช้มานะคะรู้สึกได้เลยถึงความเปลี่ยนแปลงของตัวเองเนาะแล้วก็รู้สึกว่าตอนนี้จะใช้ไปอีกยาวๆเลยอะไม่อยากเปลี่ยนแบรนด์แล้วเพราะตัวนี้ใช้แล้วเรารู้สึกแบบเห็นผลจริงมีความสว่างกระจ่างใสมากขึ้นแล้วพี่โมก็ชอบค่ะที่แบบผิวหน้าตัวเองมีความเด็กลง ต้องบอกเลยว่าตอนนี้ก็คือให้สิบเต็มสิบเลยค่ะนะคะเพราะว่าตั้งแต่หลังใช้มารู้สึกได้ถึงความเปลี่ยนแปลงของตัวเองเนาะคือผิวมันมีความแบบเต่งตึงมากขึ้นมีความเด็กลงมากขึ้นแล้วก็รอยหมองคล้ำริ้วรอยแบบมันดีมากๆอ่ะคือไม่ต้องพูดเยอะเห็นความเปลี่ยนแปลงอยู่นี่แล้วนะคะ ต้องบอกว่าอย่าลังเลเลยค่ะจริงๆแล้วคนเราเนี่ยพออายุมากขึ้นเนาะพี่โมก็อยากให้ทุกคนนะคะหาผลิตภัณฑ์ครีมดีๆสักหนึ่งตัวเนี่ยนะคะมาดูแลตัวเองวันนี้เราเป็นผู้ใช้จริงแล้วก็ลองเองแล้วมันเลิศมากๆไม่ดีจริงไม่กล้ามาพูดนะวันนี้ต้องบอกเลยว่าอยากให้ทุกคนเปิดใจค่ะเพราะว่าตัวนี้เขาปลอดภัยไม่มีสารอันตรายผิวแพ้ง่ายใช้ได้มีเอกสารยืนยันนะคะแล้วก็ถ้าอยากหน้าเด็กนะคะแนะนำนิสิตครีมเกลือชมพูบอกเลยนะคะว่าจากเมื่อก่อนที่แบบคนทักตลอดเลยว่าหน้าหมองเหมือนโดนของนะคะแต่ว่าตอนนี้มีความขาวสว่างกระจ่างใสออร่าค่ะเพราะฉะนั้นแล้วสำหรับใครที่อยากจะหาผลิตภัณฑ์ครีมดีๆสักหนึ่งตัวมาดูแลตัวเองนะคะพี่โมแนะนำค่ะกับนิสิตครีมเกลือชมพูค่ะ